ทางสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราครับ ได้เห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมการผลิตข้าวหอมมะลิ ซึ่งถือได้ว่านะครับข้าวหอมมะลิของเราในกลุ่มจังหวัด เป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดเราอีกด้วยเลยนะครับ จึงทำให้เกิดการจัดงานของเราครั้งนี้
กลุ่มเราก็จะมีอยู่ อีสานล่างสองนะอีสาน ล่างอีสานล่างมีหนึ่งกับสองนะ คือกระบวนการที่ราคามันสูงโดยโดยบางอย่างนะฮะ น่าจะได้ของดีราคาถูก อันนี้ก็จะได้ขายผู้บริโภคโดยตรงผมว่าน่าจะได้ประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ธนาทองเพิ่มค่ะ มาจากกระเป๋าหลังเทียนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ผมนายลำพูนพันทองนะครับ จากเครือข่ายวิสาหกิจข้าวจะทำอำนาจเจริญครับ
สวัสดีครับ ผมเจริญศักดิ์นะครับ จากวิสาหกิจข้าวชุมชนบ้านหัวใจ
ภาคใต้เราก็มีเป็นมีแหล่ง เพาะปลูก แหล่งปลูกข้าวเหมือนกันแต่เป็นข้าวพื้นเมืองภาคใต้ในแถบลุ่มน้ำปากพนังนะคะ
เรียนท่านพาณิชย์นะครับท่านรองนะครับท่านตัวแทนจากหอการค้าแล้วก็ตัวแทนจากผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับ
เรายินดีต้อนรับนะคะให้ทุกท่านนะคะอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและอย่างมีความสุขนะคะ
เราทำตั้งแต่ข้าวหอมมะลิ และก็จะเป็นพวกข้าวกล้องก็คือแปรรูป
วันนี้สินค้าที่นำมาก็จะเป็นหมอนสุขภาพค่ะ เป็นหมอนที่พัฒนาจากหมอนคิดรุ่นเก่า
ข้าวตาคุณภาพดีเด่นแห่งประเทศไทยครับ ก็เป็น
หมูยอของเราที่สามารถเก็บในช่องฟรีซได้หลายเดือน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นงานมหกรรม ข้าวหอมมะลิของดีอีสานล่างครั้งที่หนึ่งนะครับก็โดยในส่วนของทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับ
เนื้อ จะนอกจากดื่มชาแล้วก็จะได้
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะออกไปรับประทานอาหารเบรกก็เชิญด้านนอกแล้วก็สามารถคุยเจรจากันได้
ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่พิธีเปิดงานมหกรรมข้าวหอมมะลิและของดีอีสานล่างครั้งที่หนึ่งไทยหอมมะลิ Rice Festival and Business Matching นะคะซึ่งงานนี้จัดโดยสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองนะคะ ท่านธีรชัยศรีโพชัยค่ะท่านประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะให้เกียรติขึ้นกล่าวต้อนรับนะคะเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านณรงค์ศักดิ์พลศักดิ์นะครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดอำนาจเจริญท่านปิติ
ในนามสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองการจัดการครั้งนี้ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นอย่างดี
หวังว่า ท่านไปหอมข้าวอำนาจเจริญแล้วจะติดใจคิดอะไรไม่ออกก็บอกอำนาจเจริญนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรครับผมขอเปิดการจัดงานมหกรรมข้าวหอมมะลิและของดีอีสานล่างครั้งที่หนึ่งณบัดนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ และของดีอีสานล่างครั้งที่หนึ่งไทยหอมมะลิ Rice Festival and
เออไอ้บัตร ไอ้นั่นแหละกัน
ของอินทรีย์นะคะของแท้ๆที่เรียกได้ว่างานนี้นะคะเขาส่งตรงมาจากทางภาคอีสานกันเลย เป็นข้าวอินทรีย์ร้อนๆหรือจะเป็นกับข้าวแกงส้มแล้วก็ การแสดงชุดที่สองค่ะที่มีชื่อการแสดงว่าเสริงดึงคกดึงสาขาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าห้าร้อยมันเยอะไปครับเอาเราเป็นเลขท้ายดีกว่า
เออเลขท้ายดีกว่า
เลขท้ายดีกว่า
ถ้าเกิดว่าบวกกันได้จำนวนที่มากที่สุดค่ะใครที่บอกว่าบวกได้มากที่สุดแล้วก็ไม่มีเพื่อนบวกแบบว่าได้มากกว่านั้นแล้ว
จ่ายตังค์ด้วย
<laughs> จ่ายตังค์ด้วยเอาเลยค่ะเอาไม่ใช่
ไม่เอาตังค์เอา
นะคะไปจนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะกับงานมหกรรมข้าวหอมมะลิและของดีอีสานล่างครั้งที่หนึ่งเราก็ต้องขอจบการประชาสัมพันธ์แล้วก็กิจกรรมสนุกๆกันไว้เพียงเท่านี้กันก่อนและเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันได้ใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ของทางห้างเซ็นทรัลพลาซาสุราษฎร์ธานีกันด้วย เดี๋ยวรอบหน้านะคะมาพร้อมกับเกมสนุกๆแล้วก็การแสดงดีๆนะคะแต่รอบนี้นะคะพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มาในครั้งนี้ก็มี หลายอย่างด้วยกันครับ อันที่หนึ่งมีปลาร้าบองตับสูตรแต่ปัจจุบันนี้ปลาร้าสามารถโกอินเตอร์ได้นะครับ ไปถึงต่างประเทศ
ของสวนเราก็จะมีตอนนี้มีกระเจี๊ยบนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็จะหมดแล้วจะหมดฤดู
การันตีคุณภาพเลยนะคะจากกระทรวงพาณิชย์ ช่วงหน้ามีการแสดงดีๆจากน้องๆโรงเรียนสุราษฎร์พิทยานะคะมาให้คุณได้รับชมอย่างแบบเพลิดเพลินตาเพลิดเพลินใจกันอย่างแน่นอน เข้าสู่ช่วงนาทีทองเรานะคะนำสินค้าภายในบูธกิจกรรมและมือค่ะ
ตอนนี้นะครับจากหนึ่งร้อยบาทเราเหลือเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผม
ในวันนี้นะคะเราก็มีของรางวัลมาแจกอีกแล้วในช่วงสุดท้ายเป็นข้าวหอมมะลิอินทรีย์แท้จากจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเอง
ตรวจสอบนะครบยังเอ่ย
ตรวจสอบนะมีตรวจสอบนะคะอ่ะ
แบงค์ยี่สิบที่มีเลขเก้าลงท้ายครับ
ยืนไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะถูกต้องแล้วเรียกได้ว่างานนี้ใครที่บอกว่า ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานมหกรรมข้าวหอมมะลิและของดีอีสานล่างครั้งที่หนึ่งค่ะ ซึ่งจัดทำโดยสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองนั่นเองสำหรับใครนะคะที่มาเดินช้อปปิ้งกันอยู่ค่ะ คุณจะได้เจอเจอกับการแสดงสินค้ามากมาย ซึ่งงานนี้นะคะเขาขนกันมาจากทางภาคอีสานนะคะถึงสี่จังหวัดด้วยกัน
ในช่วงแรกของเราง่ายๆเลยนะครับเอาอกเอาใจนักช็อป
อ่า ช็อปนี่
บางทีบางท่านเขาอาจจะได้ซื้อสินค้าในงานแล้วบอกว่า เอ๊ะซื้อสินค้าในงานเรามาจัดโอกาสดีๆครั้งนี้ครับ เรามีถุงข้าวทั้งหมดสิบถุง
ค่ะ ข้าวหอมมะลิกับข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มีค่ะสินค้าแปรรูป แต่ว่าพอชิมปุ๊บเปรี้ยวๆหวานๆมันไม่ขมเลยนะคุณ ถ้าเกิดว่าอยากจะกินจริงๆอยากจะกิน เราจะนำสินค้าภายในร้านค้ากว่า สี่สิบ ร้านค้านะคะมาลดราคานะคะกันหน้าเวทีแบบนี้ด้วย ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะจ๊ะ ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ยังไงก็ตามนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันจะเจอกันได้ใหม่นะคะสำหรับวันต่อไป และสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลากันไปด้วยกับคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
แบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดผู้สนับสนุนใจดีค่ะ อย่างสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองนั่นเอง
ในช่วงนี้นะครับเราขอมอบข้าวหอมมะลิตัวนี้ครับ
ค่ะ
ให้กับคนที่ซื้อสินค้าภายในงานสองชิ้นขึ้นไปด้านบนเวทีครับ
ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป on tour นะคะกันข้างล่างว่าเอ๊ะในแต่ละบูธนั้นนะคะเขามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สวัสดีค่ะเอาวันนี้นะคะไม่ต้องเสียใจไปบอกว่าเมื่อวาน เอ็ม ซี ค่ะ ของพาณิชย์จังหวัดเขาเป็นแม่สื่อให้ชาวนาเรา ค่ะ ในช่วงนี้นะคะการแสดงดีๆค่ะ อย่างที่บอกว่ามาจากโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา เทพีศรีนาคาเลิงพิลมค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ปรบมือดังๆด้วยครับ เราอยู่กันที่นี่ครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาสุราษฎร์ธานีวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะครับผมในการจัดงานของเราในวันนี้ครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ชูเลยค่ะ
ยี่สิบห้าสตางค์ชูครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์
ชูค่ะ
ช่วงนี้เราขอพักเวทีไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วมาเจอเจอกับพวกเราสองคนใหม่ในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้เราสองคนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยที่อยู่ภายในงานมหกรรมข้าวหอมมะลิและของดีอีสานล่างครั้งที่หนึ่งค่ะ
มาถึงสี่จังหวัดครับ
ค่ะ
เมื่อกี้น้องพิธีกรของเราได้บอกเราครับว่าสี่จังหวัดที่มาจัดในงานของเราวันนี้ครับขอถามเลยครับใครตอบได้ จังหวัดยโสธร
ยะ โสธ รค่ะ
รับไปเลยครับ
อ่ะรับไปเลยอุบลราชธานีก็มาค่ะอ่ะรับกันไปเลยค่ะ และในวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายท้ายสุดกันแล้วด้วย
ใช่แล้วครับเราอยู่กันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมครับจนถึงวันนี้ครับวันที่ สิบแปด กรกฎาคมครับ
ขายดีนะอะไรขายดีที่สุดคะ ตัวไรเบอรี่นะเอา
ที่วัดบ้านเราพราวยกช่อฟ้ามีมาโนรามารำรง น้องยิ่งโนรารำสิบสองตาโนราไหว
ที่หนึ่งร้อยห้าสิ บาทค่ะ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
วันนี้เหลือเท่าไหร่ครับ สงสัยหิวกันแล้
หิวกันแล้วและหลายหลายท่านเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะคะว่าอาจจะมีหลายท่านยังไม่ได้รับประทาน
ว
วันนี้วันสุดท้ายแล้วรู้สึกใจหายยังไงไม่รู้
ยังไม่อยากกลับเลยทีเดียวอยากขายของที่นี่ต่อ
เออ เออเออ
เฮ้
รับฝาก
น้องขอเลือกเร็วๆน้องขอ
สอยสอยดาวสอยดาวสอยดาว
น้องซีแล้ว
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ภายในงานของเราค่ะ นั่นก็คือสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองค่ะ
ใช่ครับเราต้องขอขอบคุณครับในส่วนของผู้ประกอบการจาก สี่ จังหวัดเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดยโสธรครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆของเราในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณทั้ง
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบ ร้านค้ากันด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมภายในงาน แล้วก็มาช็อปนะคะ ภายในร้านค้าถึง สี่สิบ ร้านค้าด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับและตอนนี้ครับถือว่าหมดหน้าที่ของพวกเราสองคนแล้วในงานของเราในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และในวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สามารถเจอเจอกับเราสองคนได้ในงานอีเวนต์ครั้งต่อไปนะคะ แต่ว่าในวันนี้ก็หมดหน้าที่ของเราแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ